เที่ยงคืนกว่าแล้ว ผมยังนอนไม่หลับ เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ พอเงยหน้ามองกระจก ผมก็รู้สึกแปลกๆ เงาในกระจก มันไม่เหมือนผม ปกติเงาเราก็ต้องทำตามใช่ไหมครับ แต่เงาในกระจกกลับยืนนิ่งๆ แวบแรกผมคิดว่าคิดไปเอง เลยลองขยับมือ เงาในกระจกก็ยังยืนนิ่งอยู่ ผมเริ่มใจไม่ดีแล้ว ใครนะ ผมถามเสียงสั่นๆ เงาในกระจกก็ยังไม่ตอบ แถมยังเริ่ม ยิ้ม ยิ้มแบบน่ากลัวมากๆ ผมรีบก้มหน้าแล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกที เงาก็กลับมาเป็นปกติแล้ว เฮ้อ คงแค่คิดมากไป ผมบอกตัวเอง แต่พอกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำ ผมก็เห็นเงาในกระจก กระซิบ ไม่ใช่แค่คิดมากหรอก คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน และจนถึงทุกวันนี้ ผมก็ไม่กล้าส่องกระจกตอนกลางคืนอีกเลย เพราะผมกลัว กลัวเงาในกระจกจะไม่ใช่ผมอีกต่อไป